ใครอุ้มศพอยู่อ่ะ เอาศพ
เซิร์ฟกับ JAK ครับ
ประตูหน้า
เกตน้องเมืองนะ
เข้าบ้านไปเซิร์ฟเข้าบ้านไป
ข้ามน้ำไปฝั่งนู้นลง34
อันนี้เคสผมลุง
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
โอเคครับโอเค
ส่งเวลาบ้านเล่นบ้าน
ข่าวน้องหน่วยเจอไหม
เจอ
เข้าไปใกล้
โอเคครับเราข่าวน้องหน่วย
รอชนอาวัน
50พี่
เปิดนี้ก่อน
ไหว
เฮ้ยประตูนี้ล็อกบ้างดิเฮียประตูนี้ล็อกบ้าง
เฮ้ยไอ้ม่วงเล่นประตูนี้ดิม่วง
ได้พี่ได้ประตูลงรถใช่ไหมครับ
เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะให้กูออกก่อน
เปิดแล้วบอกนะพี่
เปิดเลย
เปิดแล้วครับ
แล้วส่งอยู่ไหน
เอารถมาเอารถมา
พยายามดูประตูอ่ะไม่รู้ว่าหน้าที่หลักของเองดูประตูหลังดูประตูซ้ายแต่พวกหน้าที่พวกมึงเหมือนกันหมดเว้ยพยายามดูทั่วๆหน่อยอ่ะอ่านเกมขาดอ่ะว่าควรทำอะไรควรบอกเพื่อนไม่ใช่มีหน้าที่แค่เปิดเว้ยหน้าที่ให้บอกออกตอนไหนก็ออก ไอ้ผักมึงไปล่าพวกมันดิ
ได้ครับ
ไปดักตู้ไว้อ่ะเคสนึงก็ได้เผื่อเจอ
ผมว่าน่าจะเจอพวกเขาหลายคนมากกว่า คนเขาเยอะ
ไม่เป็นไรหรอกถ้ามึงโดนอุ้มไม่เป็นไรหรอกช่วยได้
นะครับ
ไทยอยู่กับไทย
ประตูซ้ายอ่ะพยายามประตูซ้ายเปิดไว้เลยประตูเนี้ยเปิดไว้ไม่ต้องปิดเปิดไว้ เพราะว่าอย่าเปิดประตูลงรถทิ้งไว้อ่ะ เผื่อมีอะไรจะได้เข้าอยู่เป็นมุมอย่างนี้แหละ
เมื่อไหร่จะไปซื้อ
ลุงทอมเดี๋ยวไปกับผมเลยลุงทอมเดี๋ยวไปกับผมเลย
ไปไหนสม
บางเล่นประตู
ไปเอากล่องโซบ้านครับพี่
เอาลูกสุนมาเผื่อด้วย
เปิด
ลูกกระสุนอยู่ในตู้ครับพี่มีอยู่
ใครไม่มีถุงบอกไอ้ไทยมี
เอ้าใครขับรถพี่
รถกูอะรถกูบัก
ไม่รู้พี่ประชาชน
หรือเปล่า
ใช่ครับ จะขับหนีแล้วมันโอ้โห
แค่คนเดียวไม่เห็นผมเลย
มันมีข้างในอีกที่ในห้องนอนเลย
760อะไรเนี่ยที่กด
ดูอีกคนนึง
ไม่เป็นไร
กูรู้แล้วกูเห็นเขาเอาขึ้นข้างบนเอาขึ้นข้างบน
อ๋อ
แล้วจะโดนขังอยู่ข้างบน
โอเค
พี่
เขาออกไปล่าเพิ่ม
791น่าจะมาก่อน
จะเหลือเวลาน้อยมากนะตอนนี้พี่ดีก็ไปชมศพมา
อยู่ไหนอะในบ้านเหรอ
10 นาทีเอง
ไอ้791อยู่ข้างนอก
พี่ผมไล่674ออกมาจากวนอยู่รอบบ้านอยู่กำลังจะขึ้นพื้นปูน
เนี่ย791
น้อยมากพี่
มาก่อนครับ
น้อยมาก
791ไปอยู่โซนบ้านคนรวยพี่
791มาประมาณ เกือบ20นาทีครับเกือบ20นาทีแล้ว791
674นี่อยู่ในบ้านนะ
แป๊บนึงนะครับยิงบนรถได้เหรอถามหน่อยดิ หรอยิงบนรถได้ปะ
อย่าเพิ่งใครไปยิงโดนตัวลุง
ยิงโดนตัวเขาอย่าเพิ่งใครไปยิงโดนตัว
ใครไปยิง
อันนี้ยิงโดนตัวแล้วก็ยิงล้อหมดเลยนะ โหดเหรอ ถ้ารับไม่ได้ออกไป
เรียกอะไรครับลุงเดี๋ยวเอากล่องให้ครับ
ขอโทษแทนคนยิงโดนตัวด้วยครับ เรียกอะไรครับแต่กิฟกล่องให้
เฮ้ยตามลุงภู
อย่าลงตรงนี้ตรงอื่น ชั่วนะ
ตำรวจตาแดงก่ำ 5,555
ระวังนะคันดำที่เป็นแถบมีนี่นะมี
ปืนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ผมโดนยิงล้อแล้ว
ต้องไป reset ว่ะตอนเนี้ยน้ำมันผมหมดพี่ล็อกออกมาก่อนได้ปะ
ได้ครับ
ตอนในรถอะต้องไปรับมัน
เดี๋ยวรายงานข่าวเอง
ใครปิดไว้สัตว์ ไอ้ม่วง
เรียนไว้แล้วกัน
ผม
ก็บอก
รถยังไม่เข้าเลยไอ้เฮียใจะเย็นรอก่อนไอ้สัตว์
โอเคครับมองไม่เห็นนะ
เออขับ
มึงก็รอสักแป๊บนึงก่อนก็ได้ไอ้เฮีย
นี่ยิงปิดได้เลยเหรอโห
เหลี่ยมเหลี่ยมก็
จริงพี่จริงๆแต่
ถ้ารับแรงกดดันไม่ได้ออกจากตำรวจไปไอ้สัตว์
โดนยิงได้แขน
เข้าตู้ตอนตีหนึ่ง
ยิงคนไอ้เหี้ยไม่แบบไอ้นี่เลย
36 36
ตาแดงก่ำไอ้สัตว์อะไรประมาณนั้น ตาแดงก่ำไอ้เหี้ยตำรวจตะกี้เนี่ย แบบโกรธแบบโกรธจัดแบบกูไม่สนใจแล้วอ่ะไอ้เหี้ยว่าจะยิงคนหรือว่าจะยิงรถอ่ะยิงคนก่อนแล้วกูก็ยิงยางเลยไอ้เหี้ย
หาห่อศพนะมันอยู่ไหม
ห่อศพมันอยู่ข้างล่างห่อศพมันอยู่ข้างล่าง
ศพใครศพกูไอ้สัตว์ศพกู
เลิศเจ๊
แน่ใจว่ามึงขับได้หนึ่งเดือน
ขับได้หนึ่งเดือนแล้วเนี่ย
ไม่ถึงเพิ่งหัดขับได้2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์เอง
เออกูหัดขับได้3 อาทิตย์เองเชี่ยเราเชี่ย
ข้ามีตำรวจนะ2 คน
ระวัง300 โลชนรถลงน้ำด้วย
ตกน้ำแกเวเลย
บุกลงมาบุกลงมา
อันนี้เคสใครอ่ะเหลือใครต่อ
เหลือของไอ้เซิร์ฟ
ลุงจอดอยู่นั่นแหละ
ปล่อยเซิร์ฟเอามาดิอยู่ไหนอ่ะเอา 100% มันน่าปล่อยมันก็ได้ปล่อยมันก็ได้
แต่ไปยิงคนเติมน้ำมันนะเดี๋ยวโดนขนสบู่
ไอ้เซิร์ฟอยู่ไหนอ่ะ
ไม่ได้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 
เซิร์ฟอยู่ในบ้านครับลุงอยู่ในบ้าน
โดนขนสบู่เลย
ครับ
ขึ้นเลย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 
เขาจะขึ้น
โอ้ยไอ้เหี้ย
ลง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 
โอ้ย มันตันอ่ะ
ไปไปไป
ค่อยออกเดี๋ยวค่อยออกใจเย็นใครปิดประตูวะไอ้สัตว์
ขอโทษครับลุงขอโทษครับ
ไอ้เหี้ย
ครับมาแยกคนตู้ฟ้าหน่อยครับ
มึงไม่ต้องรีบก็ได้มันไม่มีใครอยู่หน้าบ้านเว้ย
ไม่ได้ไม่ได้รถมันโหลดไป
ไอ้เหี้ย
เออ
เฮ้ยนะรถมันไม่เหมือนเดิมแล้วเนี่ย
เหมือนเดิม
เอาไปจากคันนี้นะยิงคันขาวเดี๋ยวยิงคันขาวอีกเอา หายิงซีซัวยิงเนี่ย
เหมือนเดิม
ไปนะครับมันเป็นมันคุณมาขวางอ่ะ
หลังนะ
มั่นใจก็เปลี่ยนคันกลับคันเดิม
ไม่มึงขับไม่ได้หรอกเซิร์กมึงขับไม่ได้หรอกเว้ยเชื่อกู
กินระเบิดไหมหน่อย
เอาคันเดิม
เขาจะวางระเบิดประตูหลังเขาจะวางระเบิด
ขับไม่ได้อะ ไม่ผมจะขับ
129 129
มึงรันนะลุงบอกแล้วนะ
แล้วแต่เซิร์ก ระเบิดประตูบนแล้ว
จะออกนะออกหลังบ้าน
วางระเบิดประตูหน้า
ออกแล้วออก
หน้าขวาแตกหน้าขวาแตกหน้าขวาแตก
สวยสวย
แตกหมดเหลือหลัง
อา34พอตามประกบอา34ตามประกบเขาวนเข้าวน
หน้าวางอยู่ใช่ไหม
เข้า
เข้าขึ้นมาถมเยอะ
วนเข้า
นี่ดูล้อนี่ดูล้อดูล้อดูล้อ
แตกหลังขวาหลังขวาหลัง
เข้าไปดิไอ้เหี้ยโอ๊ย
ยิงได้
มีพี่เราคนเดียวเลยนะพี่เราคนเดียวในนั้นน่ะ
ไอ้ไม่เกี่ยวข้องคุกเข่าไอ้ไม่คุกเข่าเอาหมดตอนนี้
คือเขายิงยางไม่เขายิงยางหมดไปแล้วอะเด็ประเด็นน่ะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย เขาแบบเขารีบจัดอะรีบจัด รีบจัดแค่จอดรถอยู่หน้าบ้านตัวเองรีบจัด ยิงยางก่อนเลยรีบจัดคุยก่อนก็ได้มั้ง
หลังขวาแตกหลังขวาแตก
โอ้โหรีบจัดยิงเพื่อเฮ้ยตำรวจดูดิเฮ้ยมึงทุเรศไปเปล่าไอ้เหี้ย
ลุงนี่ผมขอโทษแทนด้วย
ไม่ทุเรศไปเปล่าไอ้สัตว์มึงได้แต่ขอโทษเปล่าวะไอ้เหี้ย กูถามหน่อยดิ
ขอโทษ
ทุเรศไปเปล่าไอ้เหี้ย
ขอโทษแทนด้วยครับอันนี้ใครไม่รู้
ไม่มึงจะขอโทษแทนมึงให้มันมาขอโทษได้เปล่า
ผมไม่แน่ใจว่าใครเหมือนกันนะเมื่อกี้เอเนี่ยนักเรียนตำรวจ
ไอ้เหี้ยทุเรศไปเปล่าไอ้สัตว์
พี่ ไปขอโทษลุงเขาเมื่อกี้เองยิงเขา
ไอ้เหี้ยมึงทุเรศไปเปล่ากูถามหน่อยดิไอ้เหี้ยมึงได้แต่ขอโทษแหละพวกมึงอ่ะ
ใช่
ตำรวจข้างบนโดนนะครับมีตำรวจ
150 150
ตอนนี้คนที่อยู่ที่บ้านใครมีระเบิด
ขอโทษแทนอีกแล้วไอ้เหี้ย
ประตูหน้าระเบิดแล้วประตูหน้าต้องตี
พี่ระเบิดหมดแล้วประตูหน้าตอนเนี้ย
หลังอะวาง
ได้ไหมผมจะวางต่อผมวางในโรงรถต่อ
เลยก็ได้นะรอ
มาซับผม
R50 ไอ้ทำไมไม่เอาลูกซองยิงว่า R50 ผมไม่เข้าใจว่ะ
ไม่เว้ยกูแบบ ยืนแบบเงียบๆอ่ะไอ้เหี้ยยืนแบบ
เขายิง
กูก็ไม่ได้ทำอะไรปะวะกูยืนแบบ เนี่ยกูไปยืนอีกทีนึงเนี่ยอะ
ไอ้กูยิงตำรวจมันก็ใช้ลูกซองยิงได้ไม่ใช่หรอ
เนี่ยไม่กูยืนอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยแล้วก็ยืนอย่างเงี้ย ยิงกูเฉยไอ้สัตว์ ยกมือ เนี่ยดูไหมจะยิงกูไหม
แวะหน้าประตูลงรถแวะ
มันไปเอาเพื่อนบนดาดฟ้ามา ไปขอเพื่อนเขาบนดาดฟ้ามา
อย่าแม่งมีแต่ขอโทษไอ้ขอโทษครับขอโทษแล้วมันก็เอาใหม่ขอโทษครับแล้วก็เอาใหม่ขอโทษครับแล้วก็เอาใหม่ไอ้เหี้ย คนคนเดียวจะทำให้ตำรวจเสียทั้งสอนอไอ้สัส
คืออะไร อะไรวะ เออนั่นดิ ผมไม่มีรถแล้วว่ะไม่ ตกน้ำเฉย ใช่ ถ้าไม่อยู่ ไม่ แค่ว่านั่นแหละ
ทุกคนคิดงี้เว้ย ตำรวจยืนกับผมเนี่ย10 คน มีคนยิงกูคนเดียวอ่ะแบบหันเล็งก่อนแล้วก็วิ่งแล้วก็วิ่งไปอ่ะ ยืนกัน10 คนอ่ะวิ่งผ่านกูไปแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บแต่มีโค้ดหนึ่งยิงกูเพื่อ เหมือนมันส่วนตัวมันส่วนตัวเว้ยไอ้เชี่ยตะกี้เนี่ยมันคือส่วนตัวเว้ย ส่วนตัวแบบส่วนตัวเลยอ่ะ
JK จันทร์อังคารพวกกู JK GTR พวกกู VAK กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน GTA จันทร์อังคารพวกกู JK GTR พวกกู VAK กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน GTA